รีวิวรถ Sagasonic 3 ล้อฉบับของผมนะครับ ว้าว รถ 3 ล้อนะครับ ประมาณ 500 วัตต์ดูจากมอเตอร์นะครับแหมข้างหน้านี่เหมือน Great Wall เลยโลโก้ นี่มีงี้ด้วยเหรอวะ ไม่ใช่นะครับ โอเค รถโดยรวมแล้วก็คือรถ 3 ล้อทำไมถึงเป็น 3 ล้อ เพราะมันมี 3 ล้อ มีไฟหน้านะครับ แต่ไฟหน้าสว่างไหม บิดยังไงเนี่ยไฟหน้า ก่อนรีวิวยังไม่ได้ test ก่อน โอ้เสียงภาษาจีนชัดเลย มีเกียร์ 3 เกียร์ครับ ด้านหน้านี่เกียร์ 3 เกียร์ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิ โอ้โห แสบหูมาก ต้องเอากระเทปไปอุดตรง buzzer แน่นอนทุกคนนี่ไฟหน้ากลมดิกส่องกบได้ รับรองกลางคืนถอดโคมไฟไปส่องกบได้แน่นอนครับ เพราะไฟกลมดิก เห็นไหมขนาดผมกลางวันไฟสว่างมาก ดูมือผม โอ้โห ร้อนเลยครับ ย่างหมูย่างไก่ได้ครับ ข้างหน้าร้อนแน่นอนนะ แต่ไอ้ข้างหน้านี้ไม่มีเลขไมล์บอกครับ ว่าความเร็วเท่าไหร่มีแต่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าโมแล้วก็คงดีครับ เพราะว่าไม่ต้องกลัวนะครับ มือเร่งมีมือเร่งอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มือจับ ไอ้ด้านล่างนี่เป็นมือเร่งเด็กครับ เวลาเด็กโมโหก็จะบิดอืดอืดอืดอย่างนี้นะครับ บิดแรงไม่ต้องกลัวหลุดครับ เพราะว่าผมบิดดูแล้วแข็งแรงมาก ขันน็อตแข็งแรงมากครับ มีที่ใส่ของนิดนึงแต่ใส่มือถือไม่ได้ครับ ใส่น้ำให้เด็กดูดได้ครับ2แก้วน้ำส้มกับน้ำแดงเนี่ยประมาณนั้น มีคล้ายๆเบรกนะครับเขียนเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกครับ ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับเวลาเข็นรถไปปุ๊บกดเบรกหรือว่าเราวิ่งกดเบรกทางนี้ก็ได้นะครับ กรณีแบบว่ามือไม่ว่างนะใช้ตีนก็ได้นะประมาณนั้น มีเบาะเด็กด้วยที่สำคัญเบาะเด็กนี่พับขึ้นมาล็อกเลยโอ้ work ครับ ตรงนี้นี่ work มากเลยเบาะเด็กนะครับ แต่ว่าผมไม่คิดนะครับว่ามันจะเอาไปใช้ เพราะผมไม่ใช้อยู่แล้วเบาะเด็กนี่พับลงได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เบาะนี้สไลด์ได้ด้วยนะครับ สไลด์ยังไงอ้าวไปดู หันดูฝั่งนี้ ก่อนสไลด์นี่ไปดูตะกร้าก่อนครับ มีตะกร้าใส่ของนะครับ ตะกร้าที่ใส่ของก็คิดว่าใส่แกงได้ครับ ใส่น้ำแข็งได้ครับคงละลายหมดนะฮะ มอเตอร์เป็นขับกลางนะครับ มิดไดนะ ช่วงล้อกว้างก็อยู่ประมาณสักผมวัดเอาคืบเอา1คืบ2คืบ3คืบโอเค ประมาณ60เซนถูกเปล่าวะนะประมาณนะมีโช้ค ก็พอได้อยู่ช่วงโช้คครับรถดูตอนแรกผมนึกว่าเป็นแหนบนะครั้งนี้นะแต่มันไม่ใช่แหนบ มันคือโช้คมีไฟวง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 สองอันเป็นไฟไส้กรอก ถ้าดูดีๆเหมือนตอนอะไรรู้ป่ะเหมือนลูกลอย เหมือนลูกลอยคาบูนะเหมือนเอาลูกลอยคาบูมาใส่นะครับ เหมือนจริงๆเหมือนจริงๆถ้าใครบอกว่าเหมือนก็เหมือนตามผมไปมองโกลเป็นสแตนเลส เหล็กหรือสแตนเลสไม่รู้ล้อข้างเป็นล้อแม็กนะครับแม็ก4รูนะใส่แม็กรถเก๋งไม่ได้นะมันใหญ่เกินนะฮะ เอาละแล้วส่วนเบาะที่ผมบอกเลื่อนนี่กดตรงนี้เอาตีนเหยียบก็ได้ฮึดหน้าเลื่อนได้โอ้เป็นไง เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ถ้าเป็นผมไม่ต้องล็อกสปริงเราเวลาขับก็ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกได้ครับ เพลินดีเดี๋ยวพังแล้วคราวนี้ไม่ต้องไปคืนเขาโอเคเบาะนะครับหมุนได้ครับไม่รู้จะควงสว่านไปทำไมแต่ก็จริงๆแล้วเอาไว้อย่างนี้ครับเผื่อนั่งอีกคนครับเผื่อตอนนี้ให้แฟนเรานั่งนะแฟนต้องที่ดีกว่าเราเพราะแฟนจะยิ่งใหญ่กว่าเราให้แฟนนั่งหลังส่วนผู้ขับก็เป็นเราเองนะนั่งหน้าส่วนลูกเราก็นั่งหน้าอีกทีนะครับก็ดูอันดับการดูการคุมการดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นแฟนแฟนก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลเราได้นะครับสามารถตบหัวโขกกระบาลเราได้นะอันนี้ก็คือเราผู้ขับถ้าขับไม่ดีไอ้ข้างบนก็จะโขกหัวเรานะครับแต่ถ้าไอ้ข้างหน้าทำอะไรผิดนะ ข้างบนก็จะตบหัวเราอีกทีว่าทำไมเราไม่สั่งสอนลูกให้ดีนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะไปโมรถคันนี้นะครับ หลายๆคนบอกว่าโมยังไงนะผมไม่แนะนำให้ใส่กล่องที่มันเป็นกล่องสำเร็จรูปพวก7280 72130ผมไม่แนะนำให้ใช้กล่องวัวทอยจูนเอาเพราะว่ามอเตอร์มันเป็น mid drive กล่องพวกนั้นมันไม่สามารถใส่ได้นะครับตอนนี้งานเยอะมากก็คือว่าแบตเตอรี่เป็น12โวลต์เด้อมีไฟเลี้ยว โดยรวมแล้วรถคันนี้รับน้ำหนักได้100กว่าโลแน่นอนนะครับยกล้อได้ไหมยกล้อก็ต้องเหยียบไอ้ข้างหลังตรงข้างนี่ครับแล้วก็เอาเข่าแนบแล้วก็มือจับเอาครับยกล้อได้สบายเบือๆนะครับ ก็ถึงเวลาขี่ครับ หรือขับดีครับเพราะมันมี3ล้อเนาะ ผมก็ขับสไตล์ผมนะเดี๋ยวลองดู ว่ามันจะเป็นยังไงลองคิดถึงเวลาคุณขับดูว่ามันจะเป็นเหมือนผมไหมนะครับผมวัดความเร็วด้วยแอปเหมือนเดิม นะครับแอปนี้ใช้เครื่องตัวนี้วัดความเร็วคนเคยถามหลายทีมากเลยใช้อะไรวัดแอปตัวนี้ นะครับเอาล่ะผมอัดวิดีโอก่อนปึ๊ก อัดวิดีโอเลยเนาะอัด ผมก็อัดวิดีโอไว้ ครับที่ผมทำแอปนี้ผมอัดวิดีโออย่างนี้นะครับ มาเดี๋ยวไปลองล่ำขี่กันเลยขับก็ได้ แต่มันเป็นแฮนด์เนี่ยดิ เอาละ ความรู้สึกผมตอนนี้รู้สึกว่า บอกไม่ถูก <laughs> บอกไม่ถูก เดี๋ยวมันจะหล่นไหมเนี่ยมือถือผมโอเคไม่น่าหล่นเนาะ ถอยหลังก่อน เดินหน้า โอเค สังเกตเลยว่าความเร็วมันถ้าเทียบกับจักรยานไฟฟ้าใช่ไหม รู้สึกว่ามันเฉยๆนะครับเกียร์มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวผมถอยหลังให้ดูแต่ซึ่งถอยหลังนี่มันเป็นภาษาจีนซึ่งผมไม่ชอบเลย มันน่าจะพูดภาษาไทยอ่ะภาษาจีน ได้ยินไหมมันพูดว่าหลบไปสิจะถอยหลังอะไรเงี้ยประมาณนั้นไม่งั้นกูทับอะไรเงี้ยมันพูดเสียงดังไปครับน่าจะพูดค่อยๆพูดหน้าเสียงน่ารักน่ารักหน่อยคนจีนเหมือนพูดแบบเสียงเหมือนคนทะเลาะกันอะประมาณนั้น จริงนะแต่เราไปอยู่จีนจริง ตะกร้า เดี๋ยวดัดตะกร้านิดนึงอ้าว เนี่ยเงียบ นะครับ ลองดู เน่ รู้สึกว่ามันจะโคงเคงโคงเคงอยู่เหมือนกันครับ นี่ถ้าขี่อย่างเงี้ยล้อลอยเลย ล้อข้างลอยนะฮะ ความเร็วสูงสุดแล้วนะครับเกียร์3อยู่ที่ประมาณ21โอ้โหเลี้ยวแรงไม่ได้ล้อลอยล้อลอยล้อลอยลอยลอยล้อลอย <laughs> ต้องเบาจริง แม่งล้อลอยข้างหนึ่งอะ เห็นไหมแล้วขี่ต้องข้อแข็งถ้าข้อไม่แข็งเนี่ยจริงถ้าคนแก่ ผมถึงบอกไม่แนะนำให้แต่งมากเดี๋ยวดูลองเกียร์ low ดูเกียร์ low วิ่งเท่าไหร่ โอ้โห low จริงครับ กว่าจะไปถึงไหนก็ตากแดดตัวดำฮะแน่นอนของเดิมก็ดำอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเป็นเกือบทุกรุ่นนะครับไอ้ที่โค้งๆอย่างเงี้ยน้อยเพราะว่ารถมันเป็น3ล้อขี่ก็ต้องค่อยๆเลี้ยวนะแต่เลี้ยวมากแบบฉาบฉวยเลยอันตรายครับอาจจะเขม่าได้นะ กินดินกินหินไปนะเกียร์หนึ่งอยู่ประมาณ ความเร็วประมาณ10กว่า11 12 13เกียร์2ลองดู โอ้ยล้อลอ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 ย โอ้ย จริงจริงจริงนี่ขนาดผมขี่ไม่เร็วนะเนี่ยเลี้ยวแรงไม่ได้นะ อาจจะมีเสียงดังในกับเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ในรถนะเพราะว่า มีเบาะเนี่ยถ้ามาเบาะไม่ให้ดังเนี่ยผมปิดเบาะดิหายไหมเบาเข้า มีเบาะเด็กอะถ้ามันมีน้ำหนักเด็กนั่งไปแล้วคือไม่มีเสียงนะครับ เกียร์2ประมาณ17 18นะครับ มีแต่เสียงดังดีชอบแต่ไม่ชอบเสียงถอยหลังอย่างเดียวเลี้ยวซ้ายมีไหม อันนี้ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายอันนี้ไฟหน้าโทษทีเลี้ยว แต่ก็ดีถ้ามันเป็นเสียงที่เอกลักษณ์อย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะได้ปล่อยมือได้ครับมันเป็น3ล้อแต่ไม่ดีอย่างเดียวเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวมันโค้งอ่ะ โอเคกลับแล้วครับเพราะผมเริ่มร้อนแล้วโอ้ วงเลี้ยวแคบไปหน่อยครับต้องถอยหลัง นะ ถ้าผมถอยหลังสักประมาณกิโลหนึ่งคนคงมองทั้งหมู่บ้านครับว่า ไอ้ตัวอะไรมันบ่นว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยมึงถอยไปสิวะกูจะถอยหลังอะไรเงี้ยถ้าถอยหลังเนี่ย มันมือเหมือนแรงไปนิดนึงพอถอยหลังปุ๊บจะรู้สึกว่ามันถอยแรงตกใจเหมือนกันผมตอนแรกบิดถอยหลังเอ้ยแรงว่ะ อาจจะแรงกว่าเดินหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะความเร็วเดินหน้าพีคเลย อ้าวจอดับอีก แบบนึงครับ พีคเลยนะครับเดินหน้าเกียร์3เอาละไหลยาวๆนะครับ เอาละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 20 กว่าครับ20 กว่าครับ เลี้ยวโอ้ยล้อลอยล้อลอย เลี้ยวเร็วไม่ได้ครับ ผมก็จะทำความเร็วให้สักประมาณสัก30เกือบ40นะเพราะผมดูแล้วถ้า40เนี่ย ผมก็น่าจะเข่าแหก นะครับ โอ้โห แต่มันก็มันดีเหมือนกันว่ะ มันดึงๆดีเหมือนอารมณ์เหมือนเล่นรถบัมป์อะนะอ๋อ เอ๊ะ มันก็มันดีนะแต่ล้อมันลอย <laughs> ยกล้อเฮ้ยล้อลอย เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่แต่คนแก่ขี่ก็ต้องระวังอ่ะต้องแบบซอฟต์ๆหน่อยเวลาถึงทางโค้งก็ต้องค่อยๆค่อยๆลินเข้าไป ลินไม่ได้ลินเหล้านะค่อยๆลินค่อยๆเลี้ยวนะถ้าเลี้ยวชุบชับชุบชับอย่างเงี้ยอย่างผมล้อลอยแน่นอนแต่ ก็ถือว่าขี่ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะแบบ อันตรายหรือเปล่านะครับนี่ต่อไปเราจะไปชมวิว นะครับสวนผมนี่ มันจะเป็นอย่างนี้บิ๊กฟุตโอ้ยดีเว้ย นี่ชอบตรงนี้ มอง นี่คือกระท่อมน้อยๆของผมนะเวลาแบบ มานั่งพักผ่อนนะแล้วก็ศาลานะ เอาละอ๋อให้สบายถ้าขับอย่างนี้ผมว่าขับได้แต่ว่า มัน จะทำให้เราแบบ เอาละไอ้นี้ พอดีผมน้ำจะท่วมบ้านก็เลยกั้น เทสกระท่อมเทสกระท่อมนะถอยหลัง โอ้ไม่ไหวว่าเสียงมันดังจริง ขอเดินหน้าก่อน ถอยหลัง โอ้สบาย อย่างนี้ลุยได้สบายมอเตอร์ขับกลางกำลังมันเยอะ ถ้าเป็นมอเตอร์ธรรมดามันไม่มีเกียร์ไงอันนี้ผมบิดแล้วโอ้โหโคตรชอบเลยอย่างนี้โอ้อารมณ์นี้โอ้โหมาแล้วโคตรมันเลยครับโอ้โหจะหล่นของไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ย เอาละนี่เป็นไง คุณยายไปจ่ายตลาดมาแล้วครับมองอะไรครับ แอนโหยกล้อโคตรดีอ่ะอ๋อ ลอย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 เฮียจะคว่ำพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะ พอดีกล้อง GoPro มันมีตัวกันโคลงนะครับก็โอเค ลองขี่ให้ดูแล้วเหลือแต่โมตอนนี้ก็ความเร็วเดิมอยู่ที่ประมาณ21เนาะไม่ต้องตกใจความเร็วมันน้อยไปหน่อยแต่ก็ผมคิดว่าทำนิดๆหน่อยๆก็คงจะดีอย่าทำเยอะเลยนะครับกล่องที่จะใช้โมก็เป็นโวทอย EM 30ก็พอเพราะว่ากล่องตัวอื่นมันเยอะเกินไปนะครับ เยอะเกินไปมันก็จะไม่ไหวผมว่ามันใหญ่เกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับว่าโมแล้วจะเป็นยังไง ฝากไปด้วยนะครับสวัสดีครับ